ไปครับผม
คนที่หนึ่ง พร้อมนะครับจับแน่นๆ อ่าหนึ่งสองสามไป
ไปครับพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผม
ไปแล้ว
ครับมองเห็นทะลุเลยนะครับผม นี่คือความสุดยอดแล้วครับของสวนน้ำแห่งใหม่ของภูเก็ตนะครับผม สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจความสุขอยู่รอบตัวเราสำหรับความสุขของผมก็ได้ถ่ายทำคลิปให้กับเพื่อน เอฟ ซี ได้รับได้ชมนะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับจะพาเพื่อนมาเที่ยวสวนน้ำแห่งใหม่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับผม ถือว่าสุดยอดนะครับผม คือใหญ่โตมโหฬารจริงๆครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูบริเวณโซนข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนี้ครับดูบริเวณรอบนอกนี่คือสุดยอดอลังการเลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปดูทุกช็อตทุกตอนทุกมุมเลยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วก็ขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี ที่คอยมากดติดตามทุกคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์อาจจะไม่ได้ตอบนะครับยังไงก็ ขอโทษเพื่อน เอฟ ซี นะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็จะไม่ผิดหวังครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เปิดตัวก็คือตอนนี้กำลังจะเต็มที่นะครับเต็มรูปแบบใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วที่จะเปิด บริการ ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสอบถามว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมไปครับผม นี่ครับดูบริเวณรอบนอกก็สุดยอดอลังการนะครับผม นี่ครับดูบริเวณรอบนอกก่อนนะครับ มีตรงบริเวณโซนทางเข้านะครับผม นี่แหละครับคือความสุดยอดอลังการนะครับผม ของสวนน้ำแห่งใหม่ของจังหวัดภูเก็ตนะครับผม ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่โตมโหฬารจริงๆครับผม ครับเจ้าหน้าที่ก็คอยให้คำแนะนำนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ครับผมบริเวณโซนข้างบนก็คือเราผ่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมายังจุดบริเวณโซนข้างในนะครับก็คือตื่นตาตื่นใจสุดยอดอลังการจริงๆครับผม นี่ก็นี่เป็นไฮไลท์เลยครับผม สวนน้ำภูเก็ตนะครับผมไปไปดูบริเวณโซนข้างในว่าเป็นยังไงนะครับผมเพื่อนๆไปตามผมมาครับผม นี่ครับเป็นไฮไลท์เลยครับโอ้ยอลังการครับผม ตื่นตาตื่นใจนี่ครับไปไปดูบริเวณโซนข้างในนะครับผมก็จะแนะนำเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม ก็อีกเป็นหนึ่งสถานที่นะครับสุดยอดอลังการจริงๆวันนี้ก็ เป็นสวนน้ำแห่งใหม่ของภูเก็ตกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับผมก็ อัปเดตให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผม การก่อสร้างก็คืบหน้าถือว่าเยอะพอสมควรเกือบจะเสร็จนะครับผม นี่ครับเข้ามาบริเวณโซนข้างในครับ ก็มี lifeguard คอยคุม อ่าตรงนี้เป็นไฮไลท์แบบน้ำไหลเลยนะครับผม นี่ครับสองฝั่งครับผม lifeguard คุมอยู่ทุกจุดเลยนะครับ ความปลอดภัยนะครับผมของทางสวนน้ำนะครับ อ่าครับเดินไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ นี่ครับผม ก็ถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งสถานที่นะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าโอ้โหตื่นตาตื่นใจจริงๆครับผมนะครับเพื่อนๆ โอ้โหนี่ครับ สวนน้ำสุดยอดจริงๆครับผม นี่ครับผมเล่นน้ำวันนี้น้ำใสแจ๋วเลยนะครับผม นี่ครับเด็กๆมาเล่นน้ำก็จุดนี้ก็เป็น จุดที่ว่าของเด็กนะครับก็มีผู้ใหญ่คอยควบคุมอยู่นะครับผม ไปครับไปดูบริเวณโซนข้างในผมก็จะแนะนำเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับผม ไปครับจะพาเข้าไปดูบริเวณโซนข้างในนั้นเพื่อนนะ ไปครับผม เดินไปเรื่อยๆครับ คือสถานที่ก็ถือว่ากว้างใช้ได้ครับเพื่อนๆมีทุกซอกทุกมุมครับ นี่ครับบริเวณโซนข้างในก็ถือว่าสวยงามครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งโซนนะครับผม นี่ก็เป็นโซนไม่แน่ใจว่าเป็นสวนอาหารหรือเปล่านะครับ ดีครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
ครับผมถือว่าสวยงามนะครับ สถานที่สุดยอดเลยครับผม
ครับ ครับ เพราะว่าตอนนี้ยังยังเปิดไม่ได้หมดนะครับ เพราะว่าต้องเช็คเครื่องเล่นให้มันปลอดภัยกว่านี้ฮะ
ครับ ครับผม
นะครับ
อันนี้คือถือว่าเป็นการเทสอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าอันไหนที่สมบูรณ์แบบแล้วเราถึงจะเปิดให้นะครับ
ครับผม แต่ก็ตอนนี้อ่าคืบหน้าไปอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับ
โอ้เกือบเกือบร้อยแล้วฮะ
เกือบเต็มเลยนะ
ครับผม
ครับผม ไปครับไปชมครับผม นี่เป็นทะเลนะเพื่อนนะถือว่าสุดยอดเลยครับทะเลไฮไลท์เลยครับ กับสถานที่นะครับผม อันดามันดานี่ครับสุดยอด ทางเดินนี่อาจจะงงเลยครับเพราะว่าสถานที่กว้างนะครับ นี่ครับผม เข้าไปดูทุกซอกทุกมุมครับ นี่ครับเข้ามาก็มีไลฟ์การ์ดครับมีคน เล่นน้ำนะครับผม นี่ครับ โอ้โหสุดยอดเพื่อนๆ นี่ครับผมโอ้โหของเล่นแต่ละอย่างครับ ยอดนะครับเสียวเสียวความบาดเสียวนะครับผม สวนน้ำแห่งใหม่นี้ครับ ของใหม่จริงๆ โน่ครับผมเป็นที่ดึงขึ้นไปนะครับ ดึงของเล่นนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมานี่ครับ เป็นสไลเดอร์ขนาดใหญ่ครับผม นี่ครับผมเป็นความสุดยอดนะครับผม โอ้โหความบาดเสียวนี่ครับ โอ้นี่ นะครับผมไร้การ คอยแนะนำช่วยเหลืออยู่ตลอดครับความปลอดภัยนะครับผม นี่ครับ ไปครับไปดูบริเวณจุดอื่นนะครับผม นี่ครับเป็นทะเลนะครับผมเป็นไฮไลท์ของสถานที่เลยนะครับผม ถือว่าสวยงามครับอีกหนึ่งสถานที่นะครับผมแนะนำให้เพื่อนนะครับ มาเที่ยวภูเก็ตก็ต้องมาแวะมาชมครับ สวนน้ำสุดยอดอลังการนี่ครับผม น้ำใสปิ้งครับ นี่จัดวิวทัศน์เหมือนกับอยู่ทะเลจริงๆครับผม นี่ครับผมคนก็เดินขึ้นไปนะครับ จุดบริเวณโซนข้างบนนะ นี่ก็เป็นอีกที่ว่าจุดเดินขึ้นไปยังหอคอยนะครับผม กับคนที่ชื่นชอบความบาดเสียวนะครับ นี่ครับน้ำก็ส่งมานะครับผม น้ำส่งมาถือว่าแรงครับ ลางใหญ่อลังการครับผม นี่เหมือนยกทะเลมาเลยนะครับผม เหมือนเราอยู่ในบรรยากาศของทะเลนะครับ จุดนี้ก็เป็นขั้นบันไดที่เราเดินขึ้นไปจะไปยังหอคอยแล้วก็ จะเป็นสไลเดอร์ลงมานะครับผม ไปครับไปดูกันทุกจุดทุกมุมครับแนะนำเพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนได้โอกาสมีโอกาสได้มานะครับผมก็ แนะนำทุกจุดทุกสถานที่ ให้ดูว่าสุดยอดสวนน้ำแห่งใหม่ของภูเก็ตครับ นี่ครับบริเวณจุดข้างบนนะครับผม นี่ครับมีเครื่องจักรดึงขึ้นมานะครับผม มา standby นะครับ
มาแล้วนะครับ มามาแล้ว
นี่ครับก็ มีลูกค้ามารอนะครับผม นี่ครับมี lifeguard คอยประกบอยู่นะครับผม อ๋อนี่มีการชั่งน้ำหนักนะครับผมว่า รับได้กี่กิโลกิโลนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ lifeguard จะถามนะครับว่าพร้อมไหมนะครับผม ไปครับผม นี่ครับบริเวณโซนทางลงนะครับผมก็ มีลูกค้าขึ้นไปใช้บริการเยอะแยะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม มองวิวจากยังข้างบนนะครับผม สวยงามครับ
และไอ้ขึ้นนี่แหละที่มันเหวี่ยงเราอะ แต่ถ้าหนักกว่านี้เหวี่ยงสูงกว่านี้
นี่ครับผมก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ ไปครับเดินไปเรื่อยนะครับผมแนะนำสถานที่นะครับ อันนี้คือความสุดยอดแล้วครับผมเพื่อนๆ บริเวณโซนชายหาดนี่ครับ ถือว่ากว้างขวางครับผม ใหญ่ มาก นี่ครับผมอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นแคปซูลที่ว่าบาดเสียวมากนะครับเป็นความสูงคือสุดยอดเลยนะครับผมถ้าเพื่อนมาก็อย่าลืมแวะมาจุดนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของสถานที่สวนน้ำแห่งใหม่ของภูเก็ตเลยนะเพื่อนนะ ติดตามไว้เลยครับจุดนี้ นี่ครับผม สำหรับคลิปที่แล้วก็ลงไปแล้วนะเพื่อนนะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ครับแนะนำทุก นี่ครับเป็นสระว่ายน้ำนะครับผมนี่ก็ถือว่าสวยงามของ อันดามันดานะครับผมถือว่าสุดยอดของไฮไลท์ของภูเก็ตเลยแหละครับเป็นสวนน้ำแห่งใหม่จริงๆครับของจังหวัดภูเก็ตนะครับผม ถ้าเพื่อนมาก็อย่าลืมครับอย่าลืมแวะมาครับผม วันนี้ก็มีสายฝนโปรยปลายลงมานิดหน่อยนะครับผมแต่ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดแล้วละครับ ก็แนะนำสถานที่ให้เพื่อนๆได้รับได้ชมนะครับ จุดนะครับผม มี lifeguard ยืนอยู่ทุกจุดเลยนะครับความปลอดภัยนะครับผม คอยแนะนำสถานที่นะครับ นี่ใครใครชอบสีไหนก็มาหยิบได้นะครับผมแล้วก็เดินไป ขึ้นยังข้างบนนะครับ ไปครับผมได้มาแล้วก็แนะนำทุกจุดเลยนะครับ สวนน้ำแห่งใหม่ของภูเก็ตนี่แหละครับสุดยอดความอลังการจริงๆครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ไปครับผมไปดูยังข้างบนนะครับ อันนี้เล่นคู่นะ
เล่นคู่ที่ เล่นเดียวก็ได้ครับเล่นเดียวก็ได้
ครับผมนี่ครับเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับผม
อ่าตั้งอะไรนิดนึงมือจับแน่นๆนะครับจนถึงปลายรางเท้าเหยียบเท้าไขว้นะครับเท้าเหยียบเท้าไขว้ อ่ากระโดดก้นนิดนึงพร้อมนะครับจับแน่นๆ อ่าหนึ่งสองสามไป
อ่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผม
ไปแล้ว อันนี้แหละครับขยันของพนักงานเนี่ยมา มาเล่นมาแล้วก็มา มาทดสอบมาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆครั้งแรก
ครับครับอ๋อก็คือว่ามาเทสมาอะไรดูก่อนนะ
ใช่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 ครับใช่ครับ
ครับผม อ่าจะเปิดเป็นทางการก็คือ
วันยี่สิบเอ็ดพฤษภาเดือนหน้า
วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภา
พฤษภาครับผม
เนี่ยครับผม
ครับ
ติดตามไว้ครับผมเพื่อนๆ
สนุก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 
ครับผมสนุกแน่นะเพราะว่าผมดูนี่คือใหญ่มากอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คือสุดยอดอลังการแบบว่ามันสถานที่มัน ก็ถือว่ากว้างในภูเก็ตแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับผม
เป็นนะครับจากไม่แน่จะถึงปลายราง
นี่ครับอันนี้เล่นเดี่ยวนะครับเมื่อกี้เล่นคู่นี้เล่นหนึ่งคนนะครับผม
ยกไปไม่ได้ไม่ได้นะครับ เออ ตั้งไว้นะครับตั้งไว้จับไม่ได้ปลายรางโอเคครับ
นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็จะดูว่านั่งลักษณะไหนนะครับ
ครับอ่าโชคดี
เนี่ยไปเลย เนี่ยขาไขว้ฮะ
ครับผมเอาดอกก้นนิดนึง ดอกก้นนิดนึงอ่าดอกก้นมันจะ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 ได้สุขภาพอย่างนี้ครับโอเคครับเท้าไฟโอเคครับผมครับโอเคครับโชคดี
นี่ครับผมขาไขว้แล้วก็ไปเลยนะครับผม อืม นี่ครับสุดยอดความบาดเสียวนะครับ นี่ครับผมมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ในความอลังการของ สวนน้ำแห่งใหม่ภูเก็ตนะครับผม นี่ครับแบบทะลุเลยนะครับ นี่ครับมองเห็นทะลุเลยนะครับผม นี่คือความสุดยอดแล้วครับของสวนน้ำแห่งใหม่ของภูเก็ตนะครับผม นี่ครับผมยังไงก็ยังคงความสวยงามนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับผมเพื่อนคลิปที่แล้วผมก็ลงแล้วนะครับก็ตอนนี้การคืบหน้าอะไรเกือบเสร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของสวนน้ำแห่งใหม่ของภูเก็ตแหละครับพี่น้อง นี่ครับผมมี lifeguard คอยแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนที่ชอบ windsurf นะครับ ไม่ต้องไปถึงทะเลจริงๆครับผม
วิทย์เดี๋ยวถ่ายรูปนี้เลย
อ่า นะครับผมจะมีคนคอยแนะนำนะครับ ว่าวิธีการเล่นนะครับผม นะครับ ว่าเล่นให้ถูกวิธียังไงนะครับเป็นขั้นตอนก็คือการหัดเล่นใหม่ๆนะครับผม นี่ครับผม ครูเขาจะผลักออกไปนะครับ นี่ครับ แต่เป็นท่าพื้นฐานก่อนนะครับ นี่ครับผมก็จะมีคนแนะนำนะครับผม สำหรับเพื่อนที่ชื่นชอบนะครับผม
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วสุดยอดสุดยอด
นี่ครับผม นี่ครับเป็นความสุดยอดนะครับผม หนึ่งสถานที่นะครับผม วันหยุดพักผ่อนก็สามารถเดินแวะมาขับรถมาเที่ยวชมได้นะครับ ความสะดวกสบายครับผม ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ คือสุดยอดแล้วครับผม นี่เป็นโซนฝั่งของเด็กนะครับ ครับแนะนำอีกหนึ่งจุดนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นการล่องแพนะครับ เป็นระยะ ไกลนะครับผม นี่ครับผม เด็กผู้ใหญ่เล่นได้นี่ครับ ถือว่า หนึ่งสถานที่เลยแหละครับ ไฮไลท์เหมือนกันนี่สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับล่องน้ำไปเรื่อยๆน้ำก็ไม่ลึกนะครับผม ก็มี lifeguard ดูทุกเส้นทางตลอดแนวเลยนะครับผม ความปลอดภัย นี่ครับสวนน้ำแห่งใหม่ของภูเก็ตนะครับผม นี่ก็เป็นล่องแพนะครับผม แวะเที่ยวชมบริเวณรอบข้างนะครับผมล่องไปเรื่อยๆครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ของชาวภูเก็ตนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นจุด ใหญ่มากนะครับสำหรับของเล่นนะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ ผม อย่างนี้แหละครับก็มีอะไรดีๆ ผมก็จะคอยแนะนำครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กินเที่ยวตามสุดใจวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ